นับหนึ่งแล้วครับ ตัวนี้นะฮะ นี่นะฮะ เอามาดูกันเนาะว่า ทรงมันเป็นยังไงนะครับ ผมจะเอาออกให้ดูนะ ครับ มาดูกันว่าทรงมันเป็นยังไงนะครับ กวางตัวนี้นะครับ อ๋อ ลอกคาบ นี่คาบของมันนะครับ กำลังคาบออกใหม่ๆ อยู่ มาดูทรงของมันนะครับ ขายังบ่งอเลยนะครับ เดี๋ยว เข้ามาใกล้ๆ โอ้ย เล็บมันคม นี่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกของฤดูกาลนี่นะครับ เราต้องหลังมัน มีแก้มด้วยนะครับ แก้มจะดีเลย แก้มดี หลังดีนะครับ ทรงด้านข้าง ทรงด้านข้าง เนี่ย ทรงด้านข้าง ปื้นงอนดีนะครับ หัวยกวงดีนะครับ ปื้นเอาขาเนี่ย ลักษณะนี้นะ ส่วนมากจะเอาขาปุ๊ดครับ เป็นปื้นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วข้างหลังเนาะ โอ้ ข้างหลังก็งามเหมือนกันครับ ข้างหลังก็ดีนะครับ แก้มดี งอนดี ลาย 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 ข้างข้าง นี่ครับ ตรงนี้เป็นไงบ้าง โอ้ เหมาะเน่อครับเน่อ เหมาะเน่อ ตัวนี้นะ เนาะ โอเคนะ สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ บนดี ปื้นดีหมดเนาะ ตัวนี้มันมีข้อติเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้น้ำหนักสูงสุดของแด้นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักสูงสุดของแด้อยู่ตี้ 25 กรัมนะครับ เนี่ย หนอน 25 กรัมนะครับ จะได้อย่างอี้ นะครับ หนอน 25 กรัมจะได้อย่างอี้ นี่เป๋นก๋านวัดน้ำหนัก ต๋อนนี้มันน้ำหนักมันสูงสุดแล้วนะ ได้ 25 กรัมนะครับ ได้ 25 หนอน 25 กรัมจะได้ตั๋วประมาณนี้ โดยประมาณนะครับ แต่ก็บ่ใจ้อย่างอี้ทั้งหมดนะครับ เฮามาอู้กั๋นเป๋นค่าเฉลี่ยนะครับเนาะ ตั๋วนี้นี่เพอร์เฟกต์ครับ สมบูรณ์แบบเนาะ ตั๋วนี้เนาะ เอากล้องขึ้นหน่อยครับ อ๋อ นี่ครับ ถือว่าเป๋นกวางสมบูรณ์แบบนะครับ กวางตัวนี้สมบูรณ์แบบขนาดเลย เฮามาลองดูขนาดมันบ่ครับ ว่าหนอน 25 กรัมเนี่ย ขนาดมันเต้าใดเนาะ ลองวัดขนาดดูเนาะ วัดขนาดดูครับ แต่มันก็บ่อย่างอี้ทุกตั๋วนะครับเนาะ แต่คร่าวๆ เนาะครับ คร่าวๆ ลองวัดดู เต้าใด นะครับ คร่าวๆ เนาะ ลองวัดดู มันจะดิ้นนะครับ ดิ้นนะครับ ดิ้นแน่นอน โดยประมาณนะครับ โดยประมาณ โดยประมาณนะครับ ประมาณ 2 ซีนะครับ ลำตั๋วประมาณ 2 ซีเนาะ ขนาด 25 กรัมนะครับ ยังได้แค่ 2 ซีเอง เนี่ย ตี้ผมว่าจะได้ต้องหนอน 25 กรัมขึ้นไป เพราะเอ๊ะครับ ขนาดหนอน 25 กรัมเนี่ย ลำตั๋วได้ 2 ซี ความยาวเต้าใด ลองดูแล้ว มันยังวัดเป๋นแต๊เป๋นว่าบ่ได้นะครับ วัดเป๋นแต๊เป๋นว่าบ่ได้ เพราะว่ามันลอกคราบใหม่เนาะ แต่เฮาก็อยากฮู้เนาะ คร่าวๆ นะ วัดยากขนาดเน่อ กวางใหม่เนี่ยนะครับ ประมาณ 60 เนาะ 2460 ประมาณนี้ครับ 2460 2561 2663 ก็อยู่ในรุ่นนะครับ ตั๋วนี้ถือว่าอยู่ในรุ่นนะครับ อยู่ในรุ่นเลย 2460 นะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยนะ กวาง 2 ซีนี่ถือว่าน้อย <laughs> ตั๋วนี้น้อยครับ ถือว่าตั๋วน้อย 2 ซีนี่ถือว่าน้อย ถือว่าตั๋วน้อย กวาง 2 ซีนะครับ เนาะ งามนะครับ 24 ถือว่าน้อยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป๋นกวางตั๋วใหญ่ ถือว่าเป๋นกวางตั๋วน้อย นี่นะครับ กวาง 24 นะครับ นี่ 2.4 ถือว่าตั๋วน้อยนะครับ ก็ส่วนมากเขาจะเล่นอยู่ตี้ จะหื้อดีนะ 26 ขึ้นเนาะ 26 ก่ำลังดีเนาะ 255 26 เนี่ยก่ำลังดี ตั๋วนี้ถือว่าน้อยนะครับ 24 24 ถือว่าเป๋นกวางตั๋วน้อย เริ่มเซาะตี้อยู่ละ จะมุดดินละ 24 นี่ถือเป๋นกวางน้อยเนาะ เฮาก็จะเขียนว่า พักตั๋วเนาะ วันนี้วันตี้ 20 อะหยังนี่ 28 ก่อ น่าจะ 28 วันนี้ เหมือนกั๋นนี่ ผมจะบ่ลืมคืนนี่ โทรศัพท์ดูได้ก่อ วันตี้เต้าใด วันนี้ 28 ถูกต้องละ วันนี้วันตี้ 28 พักตั๋ว 28 28 เมษา นะครับ หลังจากกวางมันอยู่ในโพรงเนาะ ในโพรงเนาะ ในโพรงนะครับเนาะ ออกจากโพรงเรียบร้อยเนาะ เฮาก็จะเอาใส่ดินนะครับ เอาใส่ดินเลยนะ เอาดินใส่ ถมดิน ถมมันนะครับเนาะ เฮาก็จะถมมัน นี่หาแก้วมานะครับ ถมได้ นี่ใส่น้ำปื้นก่อน ฮองปื้นก่อน ฮองปื้นนะ ฮองปื้นนะครับ แล้วกวางวางด้านนี้ แล้วก็ถมนะครับ ถม นี่ครับ เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ กดหน่อย นิดหน่อย แล้วก็ปิดฝา ถ้ามันพร้อมมันก็จะขึ้นมา หงาย หรืออาจจะบินบนนี้ เนี่ย ตั๋วตี้ 1 ขนาด 24 ได้เนาะ 24 ได้นี่ 2460 2460 เนี่ยนะครับ เนี่ยมันก็จะพักตั๋วอยู่ในเนี่ย เนี่ยประมาณ 45 วันนะครับ มันก็จะขึ้นมากิ๋นอ้อยละ <laughs> ตั๋วแรกครับ กวางตั๋วแรก กวางตั๋วแรกนะครับ ได้อยู่ตี้ 2460 นะครับ ถือว่าเป๋นกวางตั๋วน้อย กวางตั๋วแรกนะครับ หนอน 25 กรัมนะครับ จะได้กวางอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตั๋วอื่นแหมกั๋นแหมเรื่อยๆ นะครับ ตั๋วอื่นเรื่อยๆ ว่า หนอนแต่ละน้ำหนักจะได้กวางทรงไหนนะครับ ก็มาติดตามกั๋นนะครับเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านตี้กดติดตามช่องผมนะครับ ฝากกดติดตามช่องทองเบิ้มกวางเพาะตวยนะครับเน่อ จะได้ก็ติดตามกั๋น โอ้ มันจะขึ้น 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 นะ ขึ้น แล้วแต่มันนะครับเนาะ จะได้ก็ฝากติดตามช่องทองเบิ้มกวางเพาะตวยครับ ฝากค้นหาในยูทูบนะครับ ฝากค้นหาในยูทูบ พิมพ์ในยูทูบเลยว่า ทองเบิ้มกวางเพาะนะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามกั๋นเนาะ จะได้ก็ขอขอบคุณจะนักครับ สวัสดีครับ